ขาดเด้อไปหาดึงมัน ชาติก่อนเกิดเป็นลิง
มันอยากกินมะขาม
มันบ่มีมันก็เลยเน่า
เออข่อยก็ว่าเสร็จแล้วมันบอกว่าก็ขึ้นไปขึ้นไปห้างในเบียร์ประกันมาสิ
โดดลงมาเด้อหามไตลงมา
สมชื่ออะไรแก
อุ้ยหักหัก นั่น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 นึงเห็นว่านั่นนั่นอยู่ด่าเนี่ย เออ
โอ้ยหน่วยสูบ
เออสุกนั่นแหละแต่ว่าอย่ามันถือขี้ดิน
เอา
เก็บใส่ถุงไว้
ถุงยังไม่ถุงเอาถุงไหนมาที่เราเออนั่นนั่น กูน่าจะใส่เกือบขึ้นมานำ
ลงมาก่อนลงมาก่อน นมมันจะหัก เห็นแต่
โอ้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  โอ้
ขับลงมา
มันออยมันลงไม่ได้ โอ้
โอ้ย
ภารกิจสำเร็จ มีหน่วยดิบด้วย
จริงเหรอ แจ๋ว
ลงยังไงบัดนี้
โดดเลยอย่าอย่าไต่ลงมาเด้อมันสิอันนี้ โดดเลยมันจั่งได้เงินประกัน